ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา ท่านคณะกรรมการมูลนิธิร่มฉัตร ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน กระผมนายประภัสร์ โพธิวรกุล นายกสภามหาวิทยาลัยขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มูลนิธิร่มฉัตร ได้ให้ความไว้วางใจให้มหาวิทยาลัย ราชเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎครั้งที่เจ็ดในวันนี้
ท่าน รองเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา ดอกเตอร์วราภรณ์ ศรีนาถ ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ ท่าน รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ ท่านผู้แทน กรมธนารักษ์ และก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตลอดจน ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขันภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎครั้งที่เจ็ด และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผม มีความยินดีนะครับที่มีโอกาสมากล่าวขอบคุณวันนี้ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ ต้องเป็นท่านเจ้าคุณพระธรรมภาวนาวิกรม ประธานมูลนิธิร่มฉัตร ซึ่งจะมาให้พรแล้วก็กล่าวขอบคุณท่าน แต่ว่า เสียดายที่วันนี้ท่านเจ้าคุณอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ เพราะว่าที่ประเทศจีนที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนมีการประชุมผู้นำขงจื้อทั่วโลก โดยเฉพาะ ท่านเจ้าคุณเป็นประธานห้องเรียนขงจื้อคนแรกของโลก แต่อย่างไรก็ตามท่านเจ้าคุณก่อนจะไปนั้นผมไปกราบนมัสการท่าน ที่วัดไตรมิตรและวันนั้นมีการประชุม ของเตรียมสู่ประชาคมอาเซียนที่เขตสัมพันธวงศ์ท่านได้ฝากขอบขอบพระคุณนะครับมายังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ที่ทำงานเข้มแข็ง เพื่อเยาวชนเป็นการทำงานที่เสียสละด้วยใจนะครับเพื่อเยาวชนอย่างแท้จริง
เรียนท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา ตามที่มูลนิธิร่มฉัตรได้จัดโครงการเพชรยอดมงกุฎขึ้น เพื่อคัดเลือกนักศึกษาที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการด้านต่างๆ ถึง เก้า ด้าน อันได้แก่การแข่งขันคณิตศาสตร์ การแข่งขันวิทยาศาสตร์ การแข่งขันพุทธศาสนา การแข่งขันประวัติศาสตร์ การแข่งขันเศรษฐศาสตร์ การแข่งขันภาษาไทย การแข่งขันภาษาอังกฤษ การแข่งขันภาษาจีน และการแข่งขันภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎ ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับการกล่าวขานว่าเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยผลักดันการสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการแก่เด็กและเยาวชนไทย
ค่ะเรียนท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ท่านคณะกรรมการมูลนิธิร่มฉัตร ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน จากคำกล่าวรายงานของท่านรองอธิการบดีทำให้ เห็นได้ชัดนะคะว่าโครงการเพชรยอดมงกุฎเป็นโครงการหนึ่งที่ช่วยเหลือประเทศชาติในการเสริมสร้างคุณธรรมและส่งเสริมความรู้ความสามารถให้แก่นักเรียนนักศึกษาในทุกสังกัดทั่วประเทศจนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยผลักดันการสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการให้แก่เด็กและเยาวชน
หนึ่งสองสามสี่ครับ